สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POTAETONG และสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกม Tower of Fantasy นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าคลิปที่อัดในวันนี้เป็น Day 1 เป็นวันที่เกมเปิดอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับผมจะมารีวิวว่าจากที่ผมได้เล่น Tower of Fantasy มาสักพักหนึ่งเนี่ยในวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรียกได้ว่าเป็นการรีวิวฉบับมือใหม่บอกมือใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผม สิ่งแรกเลยนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบระบบในเกมนะครับ รู้สึกว่ามีอะไรค่อนข้างหลากหลายดีนะ มีความแบบโอ้โห ทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยอลังการมากนะฮะ คือรู้สึกว่าเฮ้ย ทำได้โอเคเลยนะครับแล้วตอนแรกเนี่ยอาจจะมีงงๆเรื่องระบบแบบอาวุธ ระบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยอ๋อเริ่มเข้าใจละว่าตัวละครเนี่ยมันสวมใส่อาวุธได้ทั้งหมด3อย่างนั่นเองนะครับผม ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ ไปดูแต่ละอย่างเนาะเนี่ยอย่างตอนแรกผมเข้าใจว่าการสร้างตัวละครมานั้นเป็นแบบอ๋อเหมือนเราสร้างมาเพื่อที่จะ เป็นอะไรสักอย่าง แล้วทีเนี้ยพอเราสุ่มตัวละครได้มา เราสามารถเอาตัวละครนั้นอะเข้าสิงร่างของเราได้อีกทีนึงอารมณ์เหมือนแบบ เปรียบเสมือนตัวละครเหล่านี้เป็นแบบเสื้อผ้าของเราอะครับ
私の出番。
แล้วเราก็ใส่เขาไปอีกทีนึง เพียงแค่มันจะมีเสื้อผ้า2แบบ แบบแรกคือแบบ SR สีม่วงเนาะ แบบที่2ก็คือแบบ SSR นั่นเองนะครับผม เสื้อผ้ามี2แบบอะไรประมาณนี้เลย เปรียบเปรยให้ทุกคนเข้าใจเห็นภาพง่ายๆนะฮะ ตัวละครที่เราสร้างอวตารมาก็สามารถเอามาเดินโลกอะไรแบบนี้ทั่วไปได้นะครับ เรื่องระบบต่างๆในเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยนะ คือเป็นเกม Open World อีกเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ออกมาโอเคมากๆเลยนะครับ ตัวละครหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกไปเนาะสามารถถืออาวุธได้ทั้งหมด3แบบเลย แล้วอาวุธแต่ละแบบมันจะมีธาตุของตัวเองด้วยนะ อย่างอันนี้มันจะเป็นอาวุธประจำตัวของตัวละครนี้นะครับที่ผมสุ่มได้มา คือเวอร์กาชาของเกมสมมติว่าเราสุ่มตัวละครได้มาปุ๊บเนี่ยเราจะได้อาวุธไปด้วยเลยในตัวนะฮะก็เหมือนแบบได้ทั้งสองอย่างไปเลย ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งกับเกมประเภทอย่างนี้เนาะซึ่งอาวุธเนี้ยนะฮะก็มีธาตุของตัวเองด้วยนะครับซึ่งระบบธาตุนะตอนนี้ที่ผมเห็นนะจะมีไฟ มีไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำแข็ง จริงๆมันจะมีอีกอันนึงคือเป็นกายภาพนะครับผมเป็นอาวุธประเภทกายภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนเคยได้ยินว่าในเซิร์ฟจีนนะครับเซิร์ฟแม่ของเขาจะมีธาตุมาใหม่ก็คือธาตุลมเนาะก็ต้องมาลุ้นกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยอาวุธมาก็จะมีแบบนี้เลยเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะฮะอันนี้ให้ผมเดาว่าถ้ามันเป็นรูปดาบอย่างเงี้ยน่าจะเป็นกายภาพนะแต่ละอาวุธมันมีแบบหลายแบบมากเลยอ่ะคือค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับรู้สึกแบบเอ้ยทำให้เราเล่นไปสักพักเราเริ่มเข้าใจระบบเกมเราเริ่มอินละเนื้อเรื่องของในเกมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยผมไม่ขอ spoil แล้วกันให้ทุกคนไปสัมผัสด้วยตัวเองเนาะเนื้อเรื่องทำได้ดีเลยนะครับซึ่งผมยังเคลียร์ไม่เสร็จด้วยนะฮะผมชอบอย่างหนึ่งในเกมนี้คือเรื่องของการขับขี่นะครับคือเกมนี้มีพาหนะขับขี่ด้วยนะฮะนี่ดูดิเท่ไหม เออ เนี่ย ทุกคนดูดิ ผมชอบนะ เอาจริงระวังตกนะ ระวังตกนะตกระวังตก <laughs> เนี่ย คือเกมเนี้ย คือส่วนตัวรู้สึกว่า เฮ้ย มีระบบขับขี่มันเจ๋งดีนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เท่อะนี่ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบนั่งนะครับ แล้วก็เร็วด้วยนะ แล้วก็มอนของเกมเนี้ย แป๊บๆเกิดแล้วเนี่ย อีกสักพักเกิดแล้วน่ะ เห็นผมแล้ว เอาละ มันจะตีผมละนะฮะ ผมตีไปแล้วนะก่อนหน้า แล้วมันก็เกิดอีกแล้วนะฮะ อยากตีมอนเนี่ยได้ตีตลอดแน่นะครับ ผมว่าผมเปลี่ยนโซนก่อน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเกมนี้มีระบบแบบว่าเป็นการ บินเนาะ นี่ก็คือแบบเป็น เครื่องร่อนนะฮะ เครื่องร่อนนะครับผม ก็รู้สึกว่า โอ้ เจ๋งนะ ซึ่งเครื่องร่อนเนี่ยของบางเกมเขาจะเป็นออกแนวแบบว่าจะต้องบินหรือมันจะ auto นะครับ แต่เกมนี้คือเราสามารถแบบว่ากด ปุ่มเพื่อเปิดเครื่องร่อนได้เลยนะครับผม ในวันแรกเนี่ยที่ผมรู้สึกได้เนาะ ถ้าทุกคนเห็นไหมมันจะมีหลอดเกจสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยดูตามนี้มาตามเมาส์ผมนะ ถ้าเนี่ยคือตรงเนี้ยถ้าสมมติว่ายังไม่ถึงเวล18ใช่ไหมไอหลอดเนี่ยก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ มันเหมือนเป็น XP เราจะได้รู้ว่าอีกเท่าไหร่เราจะไปเลเวลต่อไปเนาะ คือเหมือนรู้สึกว่าวันเนี้ยวันเปิดเซิร์ฟอะเขาจะให้แค่เลเวล max คือ 18 แต่หลังจากนี้อาจจะมีเพิ่มอีกเพราะว่ามันเหมือนมันมีฟังก์ชันอีกหลายๆฟังก์ชันที่รู้สึกว่าจะต้องใช้เลเวลต่อๆไปในการทำนะฮะ
お前、
ระบบก็เนี่ยนะครับผม
俺をぼーっと立たせるために金を払ったのか？
เลเวล 20 23 21 28 29 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แปลว่าระบบตอนนี้เลเวลมันกักไว้ที่ 18 อยู่นะครับ แต่เกมนี้ผมไม่มั่นใจอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสอบ เพื่อเลื่อนขั้นเลเวล อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่า ต่อมาครับก็มาในเรื่องของของแจกคือเยอะมาก วันแรกเกมแจกหนักจริงนะคะ ถ้าคนมาเนี่ยจะได้ของรางวัลเหล่านี้มากๆเลยรางวัลผมรู้สึกว่าผมได้สุ่มกาชาหลายรอบอยู่นะในเกมเนี้ยค่อนข้างให้สุ่มแบบได้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนทำให้ผมได้ตัวเนี่ย SSR มานะฮะ ก็คือรู้สึกว่ามันก็ดีนะ มันไม่ค่อยเกลือมากขนาดนั้นเท่าไหร่ หรือเปล่าไม่รู้ แต่ ID ผมเป็นอย่างนี้แต่ ID คนอื่นอาจจะเกลือก็ได้ <laughs> นะฮะ อ่ะ พูดขนาดเนี้ยอวยเยอะไปละ เดี๋ยวมาพูดจุดที่ผมรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค สิ่งแรกที่ผมไม่โอเคคือเสียงไอ้ตรงนี้ดังมาก ดังแบบดังดังนะไอ้เสียงเมื่อสักครู่นี้นะโหฟังทีนี้ตกใจได้เลยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่สองนะครับ ที่ผมรู้สึกแบบ ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมทางเกมถึงทำแบบนี้ แต่ว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแหละ คือเซิร์ฟเวอร์ครับ ดูทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ South East อ่ะ แดงเถือกเลยจ้า เรียกว่าแบบโอ้โหเต็มหมด ถ้าจะเข้าก็ต้องรอคิว อันนี้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตรงที่ว่า เฮ้ย เราจะเล่นเกมอ่ะ มันจะต้องรอคิวอีกด้วยเหรอ แล้วบางเซิร์ฟนะครับ พูดเลยว่าแบบใช้เวลานานมาก อย่างเซิร์ฟเนี้ย ผมจำได้ว่าผมจะเข้าทีอ่ะ ใช้เวลาแบบ โอ้โห อ่ะ นี่ error เลย เห็นปะ บัญชีนี้ ยกตัวอย่างอย่างเซิร์ฟ Odyssey นะครับ จริงๆเซิร์ฟเนี้ยผมอะ จะเข้าตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าได้ยินว่ามีพวกเหล่าบรรดาสตรีมเมอร์เข้าไปเล่นกันเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็อยากจะเข้าด้วยแต่ ไม่ได้เต็มครับผม ซึ่งเหมือนมันจุได้แค่ 3,000 คนต่อเซิร์ฟย่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ จุได้แค่ 3,000 คนเท่านั้นนะครับผม รู้สึกอย่างนั้นเลยนะฮะ แดงเถือกดูดิดู ทุกคนเห็นปะ มันแดงแบบแดงหมดเลยอะ่ะ ผมเลยรู้สึกแบบโอ้โห ทำไมเขาไม่เหมาแบบเป็นแบบโซนแบบเซิร์ฟอะไรที่มันเป็นเซิร์ฟใหญ่ไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมต้องแยกแบบนี้ด้วยอะพอแยกมามันเต็มอะเราจะเล่นทีเราต้องรอคิวอะซึ่งอันเนี้ยทำให้เรารู้สึกแบบแอบหงุดหงิดนิดนึง บางเซิร์ฟอะมันจะต้องรอเวลาประมาณเป็นวันเลยถึงจะเข้าได้นะครับ แต่ท้ายที่สุดอะมันไม่ได้นานขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมันก็จะย่นระยะเวลาเร็วขึ้นนะครับผม แต่ยังไงผมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับไอ้ตรงที่ว่าต้องมารอในการที่จะเล่นเกมนะครับ จะเล่นเลยไม่ได้หรอ อยากเล่นเลยอะอะไรเงี้ย เออ ไม่ได้นะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ใน Day 1 เนาะ โอเคครับผมก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Beta Test เลยนะครับเรียกว่าเป็นผู้เล่นใหม่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้เล่นใหม่ด้วยกันเองนะครับจริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะแต่ผมรู้สึกว่าผมพูดประมาณนี้ละกันเนาะที่เหลือนอกจากนี้ยังไงให้เพื่อนๆได้ลองไปสัมผัสเองละกันนะครับผมขอย้ำว่าเกมไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ผมแต่อย่างใดนะครับอันนี้ผมเล่นเพราะอยากเล่นล้วนๆนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย